ดูคืบหน้าดิจิตอลวอลเล็ตนิดนึงนะครับก็สัปดาห์หน้าเข้าสู่ที่ประชุมครม.กลุ่มที่จะได้ต่อไปก็คือกลุ่มคนที่อายุ 60 ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐและผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วประมาณสักไม่ถึง4ล้านคนก็จะได้ 10,000 บาททันตรุษจีนก็คือ 29 มกราคมปีหน้าก็คือปี 2568 แน่นอน ไปผูกพร้อมเพย์กันนะครับคุณพ่อคุณแม่ ให้ลูกหลานผูกพร้อมเพย์นะเตรียมตัวเพื่อรอรับตังค์ 10,000 และกลุ่มอื่นก็น้อยใจต่อไปเพราะว่า ยังไม่มีข่าวของคุณรอต่อไปรอต่อไปและรอต่อไปเขาจะให้เมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะแจ้งเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนซึ่งก็เตือนมาแล้วหลายรอบ ไปทำงานประเทศเพื่อนบ้าน กัมพูชาพม่าและก็ลาว ระวังครับคุณจะถูกหลอกและก็กลายเป็นบัญชีม้ากลับมาประเทศไทยแล้วบัญชีคือยาวเป็นหางว่าวติดคุกนะครับ แล้วตอนนี้มันมีคนที่โดนแบบนี้เยอะมากทั้งคนที่รู้และเต็มใจไปและบางคนก็ถูกหลอกเอาผมยกกรณีหนึ่งละกันวันนี้มีคุณป้าคนหนึ่ง อายุเนี่ย74 ปีแล้วนะครับคุณป้าเป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านปรากฏว่ามีเพื่อนบ้านที่เร็วๆนิดนึงมาชักชวนบอกว่าเฮ้ยเธอไปทำงานเป็นแม่บ้านที่ปอยเปตกัมพูชาสินึกออกใช่ไหมฮะไปทำงานเป็นแม่บ้านปอยเปตกัมพูชาสิเงินดีนะ คุณป้าท่านนี้ตัดสินใจไปเพราะอะไรเพราะว่าตัวของคุณลุงเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงต้องการเงินมารักษาคุณลุง ชาวบ้านก็ทัดทานแล้วว่าเฮ้ยอย่าไปอย่าไปถูกหลอกแน่นอนแต่คุณป้าบอกว่าเอาไปเถอะไปเป็นแค่แม่บ้านเองแล้วก็ได้เงินก้อนนึงกลับมาเพื่อจะรักษาคุณลุงเพราะว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ ไปตัดสินใจไปครับมีรถมารับเลยมีรถมารับเสร็จสับปั๊บพาไปที่สระแก้วแล้วก็ให้ผ่านด่านคือเดินไปทางช่องทางธรรมชาติเหมือนเขาเดินไปเดินกลับได้อย่างสบายไม่รู้เจ้าหน้าที่ไปไหนก็ไม่รู้ พอไปเสร็จสับปั๊บก็ มีนายทุนชาวจีนร่วมกับคนไทยเร็วๆที่เอามาหลอกคนไทยด้วยกันนี่แหละ ก็ให้คุณป้าเข้าไปในห้องห้องนั้นก็คือแบบเอาบอกตรงนะ คนไทยเป็นพันคน คนไทยเป็นพันคนทำหน้าที่อะไรรู้ไหม บังคับให้ป้าไม่ได้เป็นแม่บ้านนะครับบังคับให้ป้า เปิดบัญชีธนาคารออนไลน์เอาอีกแล้ว เปิดบัญชีธนาคารออนไลน์และป้ามีหน้าที่ก็คือสแกนหน้ากระพริบตาอ้าปาก ก็คือมิจฉาชีพ call center เนี่ยมันมาหลอกคนไทยใช่ไหม พอหลอกคนไทยเสร็จสับปั๊บ ก็ให้โอนเข้าบัญชีป้าซึ่งป้าก็จะกลายเป็นบัญชีม้าแล้วป้าก็มีหน้าที่กระพริบตาอ้าปากเพื่อโอนเงินอันนี้ไปให้บัญชีอื่นที่เป็นคริปโต ป้าเป็นแบบนี้ป้าทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันและทีนี้คนโดนหลอกเขาก็ไปแจ้งความพอไปแจ้งความบัญชีของป้าถูกอายัดป้าเปิดหลายบัญชีมากแล้วก็ค่อยๆถูกอายัดไปทีละบัญชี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 อ้าว ทำไม่ได้ต่อไปละให้เงินป้ามา 4,000 แล้วส่งกลับไทยมันไม่จบแค่นั้นเพราะอะไรรู้ไหมตำรวจตามไปรวบตัวป้าเพราะมีผู้เสียหายไปจับกลุ่มตัวป้าที่ป้าเป็นบัญชีม้าไง แล้วติดคุกพอติดคุกเสร็จสับออกจากคุกมาตำรวจอีกชุดหนึ่งจับป้าต่อเพราะ มันมีอีกบัญชีหนึ่งที่ป้าไปหลอกเขาไว้ก็จะเดี๋ยวถูกติดคุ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 กบัญชีม้าโทษเยอะนะครับถึงเอามาเตือนกันไว้บางคนสมัครใจที่จะไป แต่ถูกจับได้ก็บอกฉันถูกหลอกมา อย่าครับ สองบางคนบอกไปทำงานอาชีพอื่นทัดทานแล้วไปเป็นแม่บ้านไปเป็นรปภ.ไปเป็นวิศวกรไปเป็นไกด์แต่สุดท้ายไปเป็น call center แล้วก็ทำบัญชีม้ากลับมาเนี่ย มีบัญชีติดตัวยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับแล้วก็มาเรียกร้องให้หน่วยงานต่างๆช่วยด้วยถูกหลอกไป มันทำผิดตามกฎหมายไปแล้วอะครับถึงต้องเอามาเตือนไงเอามาเตือน อีกรอบหนึ่งไปทำงาน ไม่ว่าจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือตั้งใจไปก็แล้วแต่ แล้วก็ไปเป็นบัญชีม้า สุดท้าย นี่แหละ ปอยเปตกัมพูชาฝั่งเมียนมาและก็ลาว มันจะเป็นแบบนี้ แล้วจะมาเรียกร้องให้หน่วยงานต่างๆไปช่วย ช่วยยากนะครับ